อ่าก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ จะมา หลังจากที่ผมได้คลิปอัพคลิปนานหรือว่าไม่ได้อัพคลิปเลยก็ตามครับ ก็อันเนี้ย วันนี้ จะมาสอนวิธีเนี่ย อ่าลง mod พิมพ์ไทยนะ ไทยฟอนต์ หนึ่งจุดสี่จุดหกนะฮะ เขา มันออกมาแล้วนะ mod พิมพ์ไทยหนึ่งจุดสี่จุดหกครับ อื่นๆก็ให้พิมพ์ไปว่าไอ้เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ให้หน้าด้าน description ได้นะครับ นะก่อนอื่นก็พิมพ์ไปว่าไทยฟลิกนะพิมพ์ถูกปะวะ เนี่ยไทยฟลิก อ่าพิมพ์ไปว่าไทยฟลิกนะแล้วก็มันจะเห็นไอ้ตัวเนี้ยหรือว่าคุณจะเอาไอ้ด้านล่าง description ของผมไม่ได้นะครับ มีเอ่อหนึ่งจุดสี่จุดหกตรงนี้นะครับ เนี่ยไทยฟลิกฟลายบักเก็ต นะนี่ครับหนึ่งจุดสิบหนึ่งจุดสี่จุดหกแล้วเพิ่งจะมานะ มันเออแม่ง มาวันที่ยี่สิบสองนะโอ้โหเพิ่งจะมาเยี่ยอะไรล่ะ อ่าเราก็เข้ามาดูฮะเนี้ย เนี่ยเราคงสงสัยว่าอ่าเฮ้ยแบบนี้นะ เราคงสงสัยว่าทำไม เนี่ย ไอตัวเนี้ยไอตัวเกมมันก็จะเป็นแบบนี้ทำให้เราเล่นไม่ได้ เนี่ยทำให้ เนี่ยสละรอยแล้วเราก็จะพิมพ์เป็นภาษาเหี้ยอะไรไม่รู้ก็เปลี่ยนเป็นไทยฮะ ก็ปิดเข้าไปครับ ก็โหลดมานะไอ้ไทยฟิสสองจุดสี่นะ อืม พอโหลดเสร็จนะฮะมันจะเป็นได้เป็นไฟล์ WinRAR นะเออ เราก็สำหรับ Windows เจ็ดนะฮะก็ให้เข้าไปที่นี้เลยฮะหรือจะเข้าไปในออนไลน์เนี่ย ก็ได้นะ แต่ถ้า Windows เจ็ดจะเข้าตรงนี้ก็ได้นะฮะถ้า Windows เอ็กซ์ พี ต้องเข้าร้านฮะ อ่าแล้วก็เข้าร้านแล้วก็พิมพ์ว่า เปอร์เซ็นต์นะ เฮ้ย เปอร์เซ็นต์ appdata นะ ฮะแล้วก็กด enter เข้าไปนะ สำหรับ Windows เจ็ดมันจะเป็น roaming นะฮะ roaming หรือ roaming นี่แหละฮะผมไม่เข้าใจอ่านอังกฤษไม่ออกเลยซ้ำฮะไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะฮะ อ่าแล้วก็ เข้าไปที่ Minecraft นะ ปึ๊บ นี่นะ ปิดเกมก่อนทำนะงั้นไม่ได้ เข้าไปที่ Bing ฮะ เข้าไปที่เอ่อ Minecraft นะ Minecraft dot jar นะฮะ สำหรับใครที่ไม่มี Minecraft dot jar เนี่ย ก็ไม่เป็นไรฮะ แบบว่ามันไม่มีคำว่า dot jar นะก็ให้เข้า Minecraft ไม่ต้องไปเข้าไป Minecraft หนึ่งจุดสี่จุดสองนะมันมันเป็นที่อะไรไม่รู้ผมไม่เข้าใจเข้าไปนะเข้ายังไงไม่ใช่เข้าแบบนี้ แล้วคลิกขวาแล้วก็เข้าด้วย WinRAR ฮะ อ่าสำหรับคนที่นี่นะแบบ เขาไม่ได้ทำ WinRAR แบบนี้ ก็ให้ copy link ไอ้ตัวนี้มาฮะไอ้ไม่ใช่ ผิดกว่า ก็ให้ copy ไอ้ลิงก์เนี้ยมา copy นะ แล้วก็ เปลี่ยนตัวเนี้ย แล้วก็ Control V ครับเนี่ย มันก็จะได้แล้วเราก็ดูนะครับอาจารย์แล้วก็เข้าไป นี่ฮะได้แล้วฮะ ไม่ต้องไปลงลิงก์อ่าสำหรับคนที่มี Meta if เนี่ยก็ให้ลบไปฮะ เออ ก็ให้ลบไปฮะ อ่า เนี่ย ถ้าเราลบ Meta if นะมันเป็นตัวกันอันนี้นะ เอ่อตัวกันบอทต่างๆอ่า แล้วเราก็ดูไอ้ตัวที่เราลงมาตะกี้นี่ฮะ แต่ว่า นี่ฮะ นี่คือตัวที่เราลงมาตะกี้นี้ฮะ แล้วก็ เปิดไฟล์สองหน้าต่างแบบนี้ แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็ก๊อปมาครับปึ๊บ ก็ใส่เข้าไป อ่าถ้าเป็นแบบนี้ให้ โอเคเลยฮะ อ่าลองเข้าเกม นี่ เนี่ย ไม่สลัดรอยครับเออเล่นคนเดียวอ่ะ เออแบบอะไร การพิมพ์แบบต่างๆนะ พอไป คือผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยเวลาผมเล่นโน้ตบุ๊กเนี่ยโคตรบรมโคตรอือหือ อยากบอกว่าโคตรแหลกเลยฮะ คือแบบคนก็ไปกันค่าแบบ กราฟิกนี่โห เร็วฮะ ไกลมาก สมดุลฮะ โอเค เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยแหลกนัก เนี่ยภาพมันก็ไม่ค่อยสวยผมเลยเล่นก็เล่นคอมแต่คอมผมก็อัดวิดีโอไม่ได้อีก โคตรบรมโคตรเฮี้ยเลยนะ เนี่ยเอ้ยได้เยอะอ่ะ อ่า ไป จะลองพิมพ์กันฮะ เฮ้ย แล้วก็กุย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 เนี่ยพิมพ์ได้แล้วพิมพ์ได้แล้วฮะ มันง่ายมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอตัดไม้ก่อนจะทำไม่รู้ว่ามันพิมพ์ป้ายถ่ายได้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะไม่เคยลองแต่ส่วน เจ้าผมจะพิมพ์ป้ายไทยในเซิร์ฟมันมีปลั๊กอินนะฮะ ปลั๊กอินฮะเราพิมพ์ทั้งมีเด็กดีเด็กสูงแล้วก็พิมพ์ ตามด้วยนี้นะ แต่นิดหน่อย ไม่ใช่แหละนิดหน่อยนะครับโคตรแหลก พิมพ์ได้ประมาณสองอันก็พอ พอหรือเปล่าไม่พอนะ อ่า นี่ฮะ อ่าแล้วก็เอาไอ้เนี้ยคาบสิ่งของ ก็ คาไปนะฮะแล้วเราก็ทำกล่องคราฟแป๊บนึง กล่องคราฟนะฮะ ปุ๊บงานเป็นงานยากแล้วว่า ทำปะงานเนี้ยสปีดแท่งไม้ คลิก แบบนี้หน่อยนะคือผมยากมาก ปุ๊บ ก็จะได้ป้ายมา พิมพ์ซิ ปวดเลยชิ เอ่อ นี่ฮะ ลองพิมพ์คำว่า เทค อีพิมพ์ได้ครับพิมพ์ได้ครับโอ้โห พิมพ์ได้ครับผม สรุปว่าพิมพ์ได้แต่ไม่รู้ว่าจะพิมพ์ได้ในเซิร์ฟแล้วนะ อืมนะคะ นี่ ก่อนจบตาคลิปผมขอพิมพ์คำว่า ไม่ได้ด่าคนเยอะ อ่าก่อนจบลาคลิปก็สวัสดีนะฮะ พบกับผมเช่นเคย คุณนา ไม่ใช่คุณนาหรอกครับโอ้โหสวัสดีครับ